พอได้บ้านใหม่ไม่เคยออกจากบ้านอีกเลย ก็มันนอนสบายนี่มาแอนแอนชอบมากเลย แอนแอนจะนอนมาถ่ายอยู่ได้ ขอเวลาส่วนตัวแป๊บ บ้านลับเล็บแมวอาฟูนำเข้าจากไต้หวัน แข็งแรงทนทานกว่าแบรนด์ทั่วไป 10 เท่า ผลิตจากกล่องกระดาษลูกฟูกอย่างดีหนา 5 ชั้น เหมาะสำหรับเด็กอ้วน รับน้ำหนักได้มากกว่า 10 กิโล ป้องกันการขีดข่วนเฟอร์นิเจอร์จากเล็บน้องแมวอาฟูไทยแลนด์ แนะนำเลยค่ะ ใช้ดีจริง ลูกๆก็ชอบ